มให้ต่ำกว่าที่เขาควรจะได้รับ เพราะรัฐบาลต้องเจียดเงินภาษีส่วนหนึ่งไปใช้หนี้ เป็นสิ่งที่น่าจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วครับสำหรับการกู้ในวันนี้ ประเด็นที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ในวันนี้ไม่ใช่การกู้ครับท่านประธาน เพราะสถานการณ์อย่างนี้ยังไงก็ต้องกู้ แต่สิ่งที่จะไม่พูดไม่ได้ครับท่านประธานก็คือ วิธีการใช้เงินกู้ของรัฐบาลนี้ต่างหาก ที่ผ่านมาครับขอเอาสไลด์ลงครับ ที่ผ่านมาครับรัฐบาลนี้ใช้เงินกู้ไปแล้วเกือบ1 ล้านล้าน เงินกู้ก้อนมหึมาขนาดนี้ ถูกแบ่งออกเป็น3ส่วน คือเงินเยียวยางบสาธารณสุขและงบฟื้นฟูเรียกสั้นๆเป็นชื่อเล่นว่าเยียวยาสาธาฟื้นฟู เปรียบง่ายๆครับท่านประธานครับเหมือนกับประเทศเป็นคนที่ประสบอุบัติเหตุร้ายแรง ขาหักสะโพกหักซี่โครงหักทิ่มปอด เงินเยียวยาก็เหมือนกับการฉีดยาชาวางยาสลบแล้วให้คุณหมอผ่าตัดรักษา นั่นก็คือการใช้จ่ายงบสาธารณสุข หลังจากผ่าตัดไปแล้วก็ค่อยไปทำกายภาพบำบัดให้กลับมาเดินเหินได้เหมือนคนปกตินั่นก็คืองบฟื้นฟูเศรษฐกิจ แต่สิ่งที่รัฐบาลนี้ทำครับท่านประธานครับ เหมือนกับการฉีดยาชาวางยาสลบ และพอผมตื่นขึ้นมาสลึมสลือครับท่านประธาน ผมตกใจฮะอ้าวคุณหมอ ยังไม่ผ่าตัดอะไรให้ผมอีกเหรอ มองไปมีแต่ทิงเจอเอามาทา พอยาชาหมดฤทธิ์ก็กลับมาเจ็บปวดเหมือนเดิม แถมยังมีหน้าลากผมลงจากเตียงพาผมไปหัดเดินทั้งที่ขายังหักสะโพกยังแตกซี่โครงยังทิ่มปอด สุดท้ายอาการมีแต่จะทรุดหนักลงกว่าเดิม ท่านประธานครับเปิดสไลด์ครับเจ้าหน้าที่ ต่อไปครับ งบเยียวยา 685,000 ล้านนี่จ่ายไปแล้วนะครับ 635,000 กว่าล้านบาท คิดเป็น 93% เยียวยาเบิกไปใช้แล้วเกือบเต็มวงเงิน แต่พอมาดูงบสาธารณสุขด้านขวาครับ 45,000 ล้านเบิกจ่ายไปแค่ 9,556 ล้านแค่ 21% นี่ไงฮะที่ผมบอกเอาแต่ฉีดยาชาวางยาสลบแต่ไม่ยอมผ่าตัดรักษา กราฟถัดไปครับ เรามาดูกันครับ สไลด์ถัดไปครับเจ้าหน้าที่ โครงการเตรียมความพร้อมด้านสถานพยาบาลกันงบเอาไว้หมื่นล้านเบิกจ่ายไปแค่178ล้านคืบหน้าไปแค่ 1.8% เตรียมความพร้อมสถานพยาบาลไม่เตรียม โครงการรับกับสถานการณ์ฉุกเฉินของการระบาดกันงบเอาไว้เกือบ 1,500 ล้านเบิกจ่ายไปแค่ 127 ล้านคืบหน้าไปแค่ 8.5% จะรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินก็ยังไม่คิดจะรองรับ เห็นหรือยังครับท่านประธานครับว่าทำไมการระบาดระลอกที่3ถึงมีคนตายมากขนาดวันละ 30-40 คน จนเศรษฐกิจพังพินาศขนาดนี้ ตราบใดก็ตามครับท่านประธานครับที่รัฐบาลไม่สามารถที่จะสร้างความมั่นใจว่าจะควบคุมสถานการณ์การระบาดของโควิดได้ ไม่รู้ว่าจะฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศได้เสร็จเมื่อไหร่ ถ้าควบคุมการระบาดไม่ได้เศรษฐกิจก็จะเปิดไม่ได้แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆก็คาดหวังผลอะไรไม่ได้เลย เพราะพอการระบาดเกิดขึ้นทุกอย่างที่ทำลงไปกำลังจะงอกจะเงยขึ้นมาก็พังภาพไปทันที เหมือนกับคนขาหักฮะ แต่ยังไม่ผ่าตัดดามเหล็กแล้วแถมไปบังคับให้เขาหัดเดินสุดท้ายไม่แคล้วต้องตัดขาทิ้ง กราฟถัดไปครับหน้าถัดไป การรายงานการฉีดวัคซีนไม่ใช่เอาตัวเลขจำนวนโดสที่ฉีดไปแล้ว 4.6 ล้านโดส มาหลอกประชาชน ถ้าจะรายงานแบบนี้ ฉีดอีกแค่ 1.1 ล้านโดสก็ชนะสิงคโปร์แล้วครับ เพราะสิงคโปร์เขามีประชากรทั้งประเทศแค่ 5.7 ล้านคน ยังไงเขาฉีดมากกว่านี้ไม่ได้เขาฉีดวัคซีนทิพย์ไม่ได้ ถ้าเป้าหมายคือการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ที่ต้องการฉีดให้กับประชากรให้ถึง70%การรายงานต้องรายงานสัดส่วนของประชากรที่ได้รับวัคซีนเป็นดัชนีสำคัญ ซึ่งณวันนี้ประเทศไทยนะครับ ฉีดเข็มแรกนะครับยังไม่ถึง ฉีดอย่างน้อย1เข็มยังไม่ถึง 5% ฉีดครบ2เข็มเพียงแค่ 2% เท่านั้นเอง การฉีดวัคซีนยังล่าช้าอยู่มาก วันนี้ครับท่านประธานครับธุรกิจที่บอบช้ำที่สุดไม่แคล้วธุรกิจการท่องเที่ยวครับ ตราบใดที่รัฐบาลยังไม่มีความชัดเจนในการควบคุมการระบาด ปล่อยปละละเลยให้การระบาดเกิดขึ้นละลอกแล้วละลอกเล่าเอาสไลด์ลงได้นะครับ อย่างโรงแรมภาคใต้ครับ ปัจจุบันปิดให้บริการไปแล้วถึง90% ไม่ให้ปิดได้ยังไงครับท่านประธานครับ เดือนเมษายนอัตราการเข้าพักว่าแย่แล้วนะครับอยู่ที่ 10-15% เดือนพฤษภาลดลงมาเหลือแค่ 1% ที่แย่ไปกว่าสถานการณ์ที่แย่คือไม่รู้ว่าจะแย่แบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ ธุรกิจท่องเที่ยวเป็นธุรกิจที่สำคัญมากๆของประเทศไทยในปี 62 รายได้จากการท่องเที่ยวสูงถึง3ล้านล้านบาทคิดเป็น 20% ของ GDP มีการจ้างงานไอ้ตัวนี้สำคัญมากท่านประธานคือ8ล้านคน มีสัดส่วนการจ้างงานที่สูงถึง20% ของการจ้างงานทั้งประเทศ และการจ้างงานถือเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ ตอนนี้การระบาดของโควิดทำคน ตกงานไปแล้วถึง1ล้านคนและอาจจะไหลไปถึง2ล้านคนรายได้จากการท่องเที่ยวเมื่อปี 63 ที่มี มูลค่าสูงถึง3ล้านล้าน เหลืออยู่เพียง8แสนล้านในปัจจุบันเท่านั้นและมีแนวโน้มจะลดลงไปอีก ที่น่าเศร้าที่สุดครับท่านประธานเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญผมไม่อภิปรายไม่ได้ มาตรการที่ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวหวังว่าจะช่วยให้พวกเขายืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองได้บ้าง อย่างโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส1เฟส2ที่ผ่านมา โครงการนี้รัฐบาลเอาเงินไปอุดหนุนค่าที่พักให้40%หรือ 40% แทนที่จะช่วยเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวเจ้าของโรงแรมที่เป็นคนไทย กับเอาเงินแผ่นดินที่เป็นภาษีของประชาชน ไปดึงสภาพคล่องให้เอเจนซี่รับจองที่พักออนไลน์ซึ่งเป็นเอเจนซี่ต่างชาติ เปิดสไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับจากข้อมูลวันที่ 28 พฤษภาคม จากวงเงินงบประมาณโครงการเราเที่ยวด้วยกัน 15,000 ล้าน เบิกจ่ายไปได้ 9,010 ล้านตามผมให้ทันนะ โดยคาดว่าเป็นเงินที่จะนำไปอุดหนุนค่าโรงแรมที่พักประมาณ 5,600 ล้านบาทอุดหนุนไป 9,000 นะครับ 9,010 ล้าน คาดว่าจะเอาไปใช้อุดหนุนค่าที่พักประมาณ 5,600 ล้านซึ่งเงินก้อนนี้เป็นเงินอุดหนุนค่าที่พักในอัตรา 40% เทียบบัญญัติไตรยางศ์ครับเท่ากับว่างบประมาณก้อนนี้ จะถูกนำไปใช้เหนี่ยวนำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยจ่ายเงินค่าที่พักเองอีก60%ซึ่งตีคร่าวๆว่ามีมูลค่าประมาณ 8,400 ล้าน ในจำนวนนี้มากกว่า 70% จะจองที่พักผ่านเอเจนซี่ต่างชาติซึ่งถ้าตีเป็นมูลค่าเอา 70% คูณ 8,400 ก็จะได้ราวๆ 6,000 ล้านบาท กว่าผู้ประกอบการโรงแรมที่เป็นคนไทยจะได้เงินก้อนนี้จากเอเจนซี่ต่างชาติ ต้องรอถึง1เดือนนับจากวันที่นักท่องเที่ยวคนไทยเข้าพัก เท่ากับว่าเงิน 6,000 ล้านบาทนี้ แทนที่จะเอามาเสริมสภาพคล่องให้กับนักธุรกิจเจ้าของโรงแรมผู้ประกอบการชาวไทยที่กำลังเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้ากลับถูกเอาไปให้เอเจนซี่ต่างชาติหมุนนานกว่า1เดือน ถึงจะได้เงิน แม้ว่าเอเจนซี่ต่างชาติครับท่านประธานจะแจ้งว่าไม่เก็บค่าคอมมิชชั่น แต่ปัจจุบันก็ทราบดีอยู่แล้วว่า คนที่จองที่พักจองโรงแรมส่วนใหญ่จะจองผ่านแอปบนมือถือ สุดท้ายนโยบายนี้ก็เท่ากับบีบให้ผู้ประกอบการโรงแรมของไทยต้องไปแข่งขันกันบนแอปของเอเจนซี่ต่างชาติ แม้ว่าจะไม่เก็บค่าคอม แต่ผู้ประกอบการโรงแรมชาวไทยจำนวนไม่น้อยก็ต้องจ่ายค่าการตลาดค่าโฆษณาให้กับแอปต่างชาติ แม้ว่าเราเที่ยวด้วยกันจะให้จองตรงกับทางโรงแรมได้ แต่ถ้าโรงแรม จะลดราคา ให้ต่ำกว่าราคาบนแอปก็ทำไม่ได้ ต้องขายในราคาเดียวกันจะให้ส่วนลดพิเศษกับลูกค้าที่จองตรงก็ทำไม่ได้เพราะจะถูกเอาชื่อออกจากแอปทันที สุดท้ายแทนที่ผู้ประกอบการเจ้าของโรงแรม จะได้กำไรอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยจากเงินแผ่นดิน หรืออย่างน้อยๆก็เอาส่วนลดไปให้กับลูกค้าที่เป็นคนไทยกับต้องไปยอมจ่ายค่าโฆษณาให้กับเอเจนซี่ต่างชาติ ผมไม่เข้าใจครับท่านประธานครับว่าจะเอางบประมาณไปกระตุ้นให้คนไทยไปลองใช้แอปของเอเจนซี่ต่างชาติทำไม ทั้งที่ภาษีรายได้นิติบุคคลแม้แต่บาทเดียว รัฐบาลไทยก็เก็บจากเขาไม่ได้ เปิดเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน แทนที่จะเจอเอเจนซี่ของคนไทยก่อนกับเจอเอเจนซี่ต่างชาติก่อนเอเจนซี่ไทย ปกติแล้วครับเอเจนซี่ต่างชาติยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีก ปกติเอเจนซี่ต่างชาติจะมีการจ่ายค่านายหน้าที่เรียกว่าค่า Affiliate อีก 8% ให้กับเว็บไซต์ต่างๆที่แนะนำให้นักท่องเที่ยวมาจองที่พักกับเขา แต่โครงการเราเที่ยวด้วยกันนี่แปลกฮะ ไปโปรโมทให้คนไทยไปลองใช้แอปของเอเจนซี่ต่างชาติแบบฟรีๆ และยังให้เขาได้เงินราวๆ 6,000 ล้านบาทไปหมุนก่อน ได้เก็บค่าโฆษณาจากผู้ประกอบการโรงแรมชาวไทย แทนที่จะเอาเงินก้อนนี้ มาสนับสนุนแอปของคนไทยกับเอาเงินแผ่นดินเอาภาระของประชาชนคนในชาติทั้งที่เกิดอยู่แล้วและยังจะเกิดในอนาคต ไปกระตุ้นให้คนไทยไปลองใช้แอปของเอเจนซี่ต่างชาติมันน่าน้อยใจไหมครับท่านประธาน เงินกู้1 ล้านล้านบาท เปรียบง่ายๆครับท่านประธาน เหมือนกับค่ารักษาพยาบาลที่ต้องกู้มาจ่ายแล้วจ่ายไปแล้ว1 ล้าน โรงพยาบาลจันโอชาแห่งนี้ ได้แต่ฉีดยาชาวางยาสลบเฉยๆ แต่ไม่ยอมผ่าตัดรักษาให้ แถมลากเราไปหัดเดินจนขาที่หักต้องมาตัดขาทิ้ง แล้วยังมีหน้ามาบอกว่าจะขอเก็บเงินอีก500,000เพื่อขอวางยาสลบเราอีกรอบ เราจะยอมเหรอฮะ ท่านประธานครับค่ารักษาอีก500,000จำเป็นต้องจ่ายแน่แต่ควรเปลี่ยนไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่นที่ไม่ใช่โรงพยาบาลจันโอชา รัฐบาลนี้ที่ผ่านมากู้มาถลุงไปแล้ว1 ล้านล้าน ขาดสติปัญญาในการจัดลำดับความสำคัญในการใช้จ่าย ไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชน ล้มเหลวในการกระจายความเสี่ยงในการจัดซื้อจัดหาวัคซีน จัดฉีดวัคซีนก็ล่าช้า กระจายวัคซีนก็เหลื่อมล้ำ ยังมีหน้าไปโทษโรงพยาบาลว่าที่ต้องเลื่อนการฉีดวัคซีนเพราะโรงพยาบาลฉีดเร็ว ผมก็สงสัยครับท่านประธานครับว่าถ้าโรงพยาบาลฉีดช้าแล้วสต็อกวัคซีนมันจะงอกออกมาตามธรรมชาติหรืออย่างไร ต้องจัดส่งวัคซีนให้แต่ละแห่งเท่าไหร่ดูจากยอดจองผ่านหมอพร้อมที่ตัวเองเป็นคนออกแบบระบบมาก็รู้อยู่แล้ว กระจายวัคซีนให้โรงพยาบาลบางแห่งไม่พอ ก็ยังจะไปตั้งกรรมการสอบเขาอีก ล้มเหลวในการบริหารระบบสาธารณสุข จนทำให้ประชาชนป่วยตายคาบ้านเพราะหาเตียงไม่ได้ ล้มเหลวในการเยียวยาประชาชน แถมใช้จ่ายเงินกู้ที่ประชาชนต้องแบกรับในอนาคต แทนที่ผู้ประกอบการไทยจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย กับรั่วไหลไปสร้างประโยชน์ให้กับบริษัทต่างชาติที่รัฐบาลเก็บภาษีรายได้นิติบุคคลเขาไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียว ท่านประธานครับเงินกู้500,000 ล้านจำเป็นครับ แต่จะปล่อยให้รัฐบาลนี้กู้ไปถลุงต่อไปแบบนี้ไม่ไหวจะปล่อยให้ลุงกู้ไปผลาญแล้วให้ลูกหลานตามใช้หนี้แบบนี้ไม่ได้500,000 ล้านต้องกู้ แต่รัฐบาลที่จะกู้ต้องไม่ใช่รัฐบาลนี้และนายกรัฐมนตรีที่จะกู้ต้องไม่ใช่คนที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขอบพระคุณครับท่านประธาน
ต่อไป